สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูวิมลพันธ์อีกแล้วนะคะ ในการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆนะคะแล้วก็ง่ายๆนะคะนักเรียนสามารถทำได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการทดลองที่เกี่ยวกับการทดสอบสารอาหารอย่างง่ายๆนะคะที่ทำได้ ไม่ยากเลยนะคะวันนี้จะเป็นการทดลองสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตชนิดที่เป็นน้ำตาลนะคะนักเรียนเรียนมาแล้วว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะมีคาร์โบไฮเดรตที่เป็นประเภทแป้งนะคะซึ่งมีโมเลกุลค่อนข้างใหญ่ กับ น้ำตาลนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบคาร์โบไฮเดรตประเภทน้ำตาลกันนะคะสำหรับสารเคมีที่เราต้องใช้นะคะเราก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะสารละลายเบเนดิกนะคะสารละลายเบเนดิกนะคะเป็นของเหลวนะคะที่มีลักษณะเป็นสีฟ้าใสๆแบบนี้นะคะ เรียนมองเห็นไหมเป็นสีฟ้านะคะ อ่ะโอเควันนี้ครูมีสารอยู่สามชนิดนะคะลักษณะใสๆเหมือนกันหมดเลยนะคะใสๆเหมือนกันหมดเลยครูยังจะไม่บอกว่าสารสามชนิดนี้คืออะไรนะคะครูจะยังไม่บอกว่าสารทั้งสามชนิดนี้คืออะไรเราจะทำการทดลองกันก่อนนะคะวิธีการที่จะยุ่งยากกว่าการทดสอบสารอาหารประเภทอื่นๆเนี่ยคือวิธีการนี้เราจะต้องนำมาต้มนะคะเดี๋ยวขั้นแรกเลยครูก็จะใส่ สารละลายเบเนดิกลงไปก่อนในหลอดทดลองทั้งสามหลอดนะคะเขย่าสักเล็กน้อยเพราะว่ามันอาจจะเกิดการนอนก้นตกตะกอนนะคะ เขย่าทุกอันเลย นะ เริ่มจากหลอดแรกนะคะหลอดแรกคืออยู่ทาง ทางซ้ายมือของครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคตอนเราหยดไปครั้งแรกนะคะสารละลายก็จะเป็นสีฟ้าตามปกติยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะสารละลายจะเป็นสีฟ้าตามปกติยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเนื้อเรียนเอาสารที่เราหยดอา อาหารที่เราหยดสารละลายเบเนดิกแล้วเนี่ยไปตั้งไฟให้ความร้อนนะคะนักเรียนมองเห็นเนาะ อ่าหลอดสุดท้ายนะคะเขย่าสักเล็กน้อยบางคนเห็นมีตะกอนนิดหน่อยนะแสดงว่าครูก็ใส่เยอะพอสมควร อ่าโอเคทุกหลอดเนี่ยเป็นสารละลายสีฟ้าเหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเป็นน้ำตาล จริงๆนะคะ แล้วจะมาเฉลยภายหลังนะคะอ่ะทีนี้ครูก็จะเตรียมอุปกรณ์ที่จะช่วยเราอย่างหนึ่งก็คือตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะเราจะมาต้ม ต้มสารละลายโดยผ่านบีเกอร์น้ำอันนี้นะคะเราจะไม่ต้ม หลอดทดลองโดยตรงนะคะตอนนี้เราก็ทำการจุดตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วนะคะเราก็จะทำการต้ม นะคะ สารทั้งสามชนิดนี้นะคะ ลงไป ครูขาครูจะจำได้หรอคะว่าสารอันไหนคืออะไรนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผลการทดลองมันจะตอบเราเองนะคะว่าหลอดไหนคือสารอะไรนะคะ ครูจำได้ว่าครูใส่อะไรลงไป แต่ผลการทดลองมันจะชี้ชัดให้เราเห็นเลยว่าอันนั้นคือสารอะไรกันแน่นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งระยะเวลาไว้สักครู่หนึ่ง ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลง อ่ะเดี๋ยวครูจะหันทางด้านที่เป็นด้านบีกเกอร์ใสๆให้นะคะ อ่า เราก็จะทำการให้ความร้อนกับสารละลาย กับสารทั้งสามชนิดนะคะ ดูซิว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อ่า เราก็จะต้มสักประมาณ สาม สองถึงสาม นาทีหรือ สามถึงห้า นาทีประมาณนี้นะคะ พอให้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าใครสังเกตดูดีๆนะ มาดูใกล้ๆก็ได้นะ จะเริ่ม เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ถ้ามาดูใกล้ๆแบบครูนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงมากๆ แล้วครูจะยกให้นักเรียนดูนะคะ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะครูจะมาบอกคำตอบให้นะคะว่าแต่ละหลอดคือสารอะไรนะ หลอดที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสารละลายโซเดียมคลอไรด์นะคะ สารละลายโซเดียมคลอไรด์ก็คือน้ำเกลือนั่นเอง ไม่ทำปฏิกิริยากับสารละลายเบเนดิกต์นะคะ เราก็เลยได้สีฟ้าเหมือนเดิมแม้จะเอาไปต้มแล้วนะคะ ส่วนหลอดที่สองนี่ที่มีการเปลี่ยนแปลงนักเรียนจะสังเกตว่าสารละลายในหลอดทดลองนั้นเปลี่ยนเป็นสีส้มตะกอนแดงอิฐนะคะ หลังจากที่ได้รับความร้อนแล้วสีส้มตะกอนแดงอิฐนะ สารละลายตัวนี้รู้ไหมครูใส่อะไรเข้าไป ครูใส่น้ำตาลกลูโคสเข้าไป น้ำตาลกลูโคสนะคะ แล้วเลย เอ่อ มันก็เลยทำปฏิกิริยากับสารละลายเบเนดิกต์ เมื่อเอาไปต้มก็เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีส้มตะกอนแดงอิฐแบบนี้ ส่วนหลอดที่สามค่ะ นี่อันนี้คือน้ำตาลทราย อ่า สารละลายน้ำตาลทรายก็คือเอาน้ำตาลผสมกับน้ำเปล่านะคะ ที่เราเรียกว่าน้ำเชื่อมนั่นแหละนะคะ แล้วก็เอามาต้มแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อ่า ทีนี้มีคำถามถามว่าครูจะเอ๋ขา สองหลอดเนี้ยเป็นน้ำตาลเหมือนกัน เอาเกลือไม่ต้องไปสนใจนะ เกลือเพราะมันไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตประเภทน้ำตาลเนาะสองตัวนี้เป็นน้ำตาลเหมือนกันน่ะ ทำไมให้ปฏิกิริยากับเบเนดิกต์ไม่เหมือนกันล่ะเวลาเอาไปต้ม น้ำตาลกลูโคสเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ น้ำตาลกลูโคสเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่มีขนาดเล็ก ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลย จะทำปฏิกิริยากับสารละลายเบเนดิกต์ ส่วนน้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลทรายจำไว้เลยนะ น้ำตาลทรายเนี่ยชื่อทางวิทยาศาสตร์คือน้ำตาลซูโครสเจ้าน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลซูโครสเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ค่ะ น้ำตาลโมเลกุลคู่เกิดจากกลูโคสบวกกับฟรุกโตสก็เลยกลายเป็นซูโครสนะคะ น้ำตาลทราย เพราะฉะนั้นมันเป็นน้ำตาลโมเลกุลใหญ่ ร่างกายยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้ พอเวลาเอามาทดสอบกับสารละลายเบเนดิกต์มันก็เลยไม่ให้ผลการทดลองที่เป็นสีส้ม มีคำถามถามว่าครูค่ะแล้วหนูจะทำยังไงให้น้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลทรายเนี่ยกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กนะคะ เราอาจจะต้องใส่สารเคมีบางตัวลงไปเพื่อไปสลายพันธะทำให้น้ำตาลโมเลกุลคู่เนี่ยกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวได้นะคะ สรุปดังนั้นการทดสอบสารละลายคาร์โบไฮเดรตประเภทน้ำตาล เราจะใช้เบเนดิกต์ เอาไปต้มแล้วได้สีส้มกับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเท่านั้นนะคะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมีอะไรบ้างนะคะ เช่นกลูโคสนะคะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวคือกลูโคส แล้วก็กาแลคโตสนะคะ กาแลคโตส แล้วก็ฟรุกโตสนะคะ ส่วนน้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ ที่เกิดจากการผสมระหว่างน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวสองตัวเนี่ย ก็คือน้ำตาลโมเลกุลที่มันใหญ่ขึ้น เช่น กลูโคสผสมกับกลูโคสเป็นมอลโตสนะคะ กลูโคสผสมกับกาแลคโตสกลายเป็นแลคโตส และกลูโคสผสมกับฟรุกโตสจะกลายเป็นซูโครสตัวนี้นะคะ นักเรียนค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะ สรุปว่าเบเนดิกทำปฏิกิริยากับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ตัวนี้คือน้ำตาลกลูโคส ส่วนตัวนี้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ ซูโครสหรือน้ำตาลทราย เบเนดิกไม่ทำปฏิกิริยาแม้จะเอาไปต้มนะคะ ดังนั้นนักเรียนแยกความแตกต่างของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว น้ำตาลโมเลกุลคู่ได้แล้วนะคะ ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนลองไปทำการทดลอง แล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนย้อนหลังนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็กลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่งได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูจ๊ะเอ๋ต้องไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Yeah.